ครับ มีลุงคันเทพอีกแล้ว
สไตล์เป็นชอบนะอันนี้เป็นสไตล์
มันเป็นปลาตองอยู่บน
สไตล์โนเดงชอบ
ปลาตอง
ตองก็มีจุดว่ะ
ตองไก่
สไตล์โนเดง
ปลาไก่ที่เขาเอิ้นนี่ ถ้าปลาตองอีสานเฮาอีหลีมันมีจุดเด้
มันเป็นสไตล์โนเดงเขาชอบ
ตองไก่ตองไก่
ที่เอาเนื้อครับ
สไตล์โนเดง
แหลกมากแล้วก็เอาซ้อนขูด
เหนียวอีว่ะ
นี่แล้วยังต่ำไงแต่ว่าคนบ่เป็นก็บ่เหนียวเด้ช่วงคนน่ะ ช่วงต่ำ ต้มน้ำซุปนะครับพี่นายของเราแล้วครับ เดี๋ยวสักหน่อยเราจะมีช่องสำหรับพี่นายนะครับ คอยให้เพื่อนๆคอย ติดตามด้วยนะครับ
ช่องอะไร
Channel ใน YouTube นะครับ
เออเอคิดออกแล้ว กินเล่นเที่ยว
กินเล่นเดียว
<laughs> เก้ากันวะ
ก้าวกันนี่แหละ
เออไว้ไกลกันนี่นะ
ได้ปะ เป็นอย่างนี้บ่ น้
กินเล่นเที่ยว
ไปกินข้าวไปเด็กๆไปนี่แล้วไปกิน
เอาคือว่าตั้งชื่อว่าแบบนั้นน่ะเด้อ
เขายังเขาท่านได้สูกอยู่ หาเขาสูกก่อน
ขอลอง
เขาลืมเอาของมา
ผักกับเขามีผักเมฆ
แล้ว ให้ยัง
ผักเกลือคืนนี่เข้ากันครับ
ยังผุดสดจากต้นเลยผุดมึงเนี่ย
วันนี้เราจะไปอะไร
บ่
สดจากต้นเลยผุด
กัน
นี่ผักแตงแล้วก็ผักม่วงครับ
ผุดไหนผุด
ไป
ม่วงหน่อย
เอาแต่หน้าสมๆไม่กันกินเนี่ยวันนี้
ต้มน้ำใส่ยังแน่นี่เกลือบ่
เกลือ
เกลือกับตะไคร้
เกลือกับอันข่า
ข่า ตะไคร้อยู่ใส่สิเอา
นี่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 
บุกป่าบุกดงมาเลยนะ
นั่นแหละทางแต่แล้ว
<laughs> นี่ครับถึกใส่หม้อตะไคร้ เก็บสดๆครับ สับตะไคร้ หาตัว
เอาแม่มาตากินมาเยอะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะเอาอยู่
เกมซอฟต์แวร์หยัง
เอากุญแจด้วย
ได้ยังมากินครับ
มันบ่แม่นเกมซอฟต์แวร์หรอกแต่มันคือเกม
เก็บเก็บ
เอา งานไปบ้านนะ
โอ
งานบ้านจังเลยบ้าบ่
้
โมเมนต์
เออเอามาให้
มาพี่มาพี่หมุนออกมาแล้วนี่
แกงปลาดุกใส่ผักขม
ดูได้อยู่
มาโชว์ฝีมือน่ะ
โอ๊ย
มันจะเอาจะเอา
บ่ม่วน
ใส่ผักขมครับ
บ่ม่วนเล่นเกมนี้ง่ายกว่า
ยังเลยครัวมันแล้วอยู่นี่
บ่แล้ว แม่ตามมาตามหลังนี่
จังว่าแม่งมันมากันกินมาแล้วบ่สิไอ้เจ้าหนึ่งว่าการบ้านท่านเห็นแล้วอยู่ฉันบ่บอกความมีการบ้านพอก็บ่ได้เขาเอา
ให้เฮ็ดจังไดเนาะ โอ้ย
ถ้ามัน
ถือตัวหนังสือในบ้านยาย
เราคักแล้วที่ได้กินเนาะ
ขึ้นโตเงินหมองใดเจ้าของก็ต้อง
เหมือนเฮ็ดง่ายเฮ้ย
เออ
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นมันกินได้เนาะ
กดเด้อ
เด้
ก้อยตับเหนียว
นี่ครับ
มาเด้
อาบาสิมาโชว์ฝีมือเองมื้อนี้
ลาบเหนียว เอ้ยพ่อละละนั่น
ได้กินฝีมือเทพแล้วมื้อนี้นะ
นี่ดิ มาซอสมันน่ะเขาใส่หม้อเลย
อิหยังกันนี่
ถังมันหัวมัน
ใส่ได้บ่เนาะ
โอ้ยเราอยากกินกระดาษใส่ทุกตบเสีย
น้ำเดือดเลย
เบิ่งถ้าเห็นเป็นโตเงินจัง
แล้วหรอบ่หมอนี่
ไป
สิก็กด
นี่
ได้แล้ว
ใส่ทุกหัวเลย
กดกดกดก
เราจะมาความว่าตามเร็ว
ดกดจังสิ
หุ่นใบบักขามขามอ่อนใส่ละ
ซับอยู่บ่นี่
บ่
หมดโตเลยเนาะ
ใส่นู่นแข็งเจ้า
บ่นี่แม่เนื้อมันนี่แม่
บ่ได้ซื้อมานี่
บักขามอ่อนทั่วมัน
เงินเบิดเงินเบิด
เลย
ตาแปลวซื้อน้ำแข็งเอา
ครับตำ
ใส่เหรอ
ข้าววันตัวตำใช่ไหมอยู่บ่
กดจังสิแม
นี่ไง
ตัก
ฮะ
กดจังสิ
ข้าววันตัวตำใช่ไหมอยู่บ่
เขาว่าขาไปเด้อขาผัก
ได้ บ่แล้ว
บ้านมันนึงเขาเอาปลาตองไก่ไม่พลอยไหม
ก็ตรงนี้
โตนั้นวาง2 โลอยู่ละ สุดท้ายเขาก็บ่ได้กินน้ำเขาก็ตะเมา
เขาจะตองยังนี่
ตองไก่นะนี่มีจุดพร้อม
นี่จุดตองไก่วะ
เออมันก็ได้คือยังงูเหลี่ยมเดาตองไก่
นั่นล่ะ แต่ตองบ้านเฮาอีหลีมันสิมีลายเนาะ ปลา
ตัวนั้นมันไม่ตัวน้อยเด้บ่มีแต่พี่แหม ปลาแม่มันก็รอกกระเดียดเลยแหม ปลาดมันนึงนั่นก็นั่งอยู่หลังห้อง
แจกข้าวหน่อยก่อน
เจ้าของเมื่อเรา
กินหนูลวกเดี๋ยว
ตำนิดหน่อยแล้วก็เอาเนื้อปลามาตำ
ฮะ
ปรุงแม่ปรุงแม่หม้อเอา
อันนี้ให้เขา
ใส่ใบมะขาม
เอาเกี๊ยวใส่
เอาลาบเหนียวเฮ็ดสมพร้อมบ่
ใส่สมเนาะ
เอาสม
ใส่ต้มไหม ใส่ต้มมันสมๆมันได้นัวตัวเราปรุงที่รสเอา รสดีใส่ปรุง
ทำให้มันได้มันเหนียวมันได้นี่เป็นยางถ้วยตัวสลด
โอ้ย
สะบัดโชว์ฝีมือเองมื้อนี้
ยันกินบ่ได้
กินสุกได้บ่นี่เฮ็ดสุกได้บ่
ได้เขาก็
ไม่ตำน้ำลวกกัน ทุกคนแล้ว
สุกคนเดียว
อันนี้ว่าลำเหนียวมันจะเหนียวตึง
บ่ได้บ่เหนียวได้อันใส่น้ำร้อนเขาเจ้าว่า
ใส่น้ำร้อน
ใส่น้ำอุ่นเขาเจ้าว่าน้ำร้อน
เมือด
ดับข้าวจักหน่อย
การกินเขาอย่างนี้
เฮ็ดได้ไว้ล่ะมัน
นั่นน่ะ
มันบ่เห็นหุ่งเฮ็ดหยังว่าเจ็บหรอกว่าซื่อแต่บ่เห็นหุ่งเฮ็ดหยังว่าเจ็บหรอก
เอาเกี๊ยวมาใส่ไหม
ใส่เกลือแล้วบ่หมอน
เนี่ย น้ำผงชูรสใส่หมดเลย ใส่นัวตัว
คิดว่าปีนั้นดอกไปยิงหนูกับ
น้ำ
เขาบักเล่น
ใส่เหนียวบัดนี้
นี่ว่าไอ้ปิ้งหนูบักไฟดับได้มาแบบปิ้ง
ได้ครับเอาผักใส่บัดนี้
โอ้ยมานั่งกินกันไฟไหม้ไฟแม่หนูสุกโอ้ยเอาไว้
แดงคืออยู่อ่ะ
หนูสุก ไฟมาบัดนี้
ตำมันเป็นหยังล่ะบัดนี้
มันเหนียวเนาะ
มันเหนียวเนาะ
เนี่ย
ใส่แห้งหลายเติบ ใส่ข่าอยู่นี่
บ่ แต่ไฟหอมใส่
อะไร หนู บ่ อยู่ยังหน่อยครับมันก็มีผู้ไปหาเงินมันสิเมื่อโลกอ้าวอ่ะ ปลาหยอกแงแล้วบ่หนู ได้มือละตัวสองตัว
เบิ่งวิธีลาบเหนียวเฮา
ถ้าไฟน้ำท่านเดือดครับ
เพิ่นจะไปมันเพิ่นดีไหม บ่เดือดเด้นั่น
นี่ครับขึ้นใส่โอ้โหแม่นช่วยกัน ขึ้นปลายใหม่นี่ ใส่มันยังไฟ
ปลาอุโปยังนี่
หมอลำ
นี่ครับซอยกันตำ ละไม้ละมือ
ขนาดเลยนะตำเจ๊
รุ่นเนาะ
เห็นอยู่บ้านมัน
นี่เราไว้รุ่นต่ำ
ตำขางนึงทำไมไหลคิกตัวเขาว่า
โอ้ให้สูตรปลอมวะ
ยกขึ้นกันนะ
ยังอีก บัดเซลฟี่ก็เซลฟี่อยู่นี่ละ
นี่เห็นว่ามันยังงาน เนี่ยมันอ่อยไฟมันเป็นคาดดีเด้อ ซุ่มนี้ว่าท่านใจ
ไป ส่งลูกไหมกาแฟไปแล้วก็มักจะว่า
เดี๋ยวใส่อย่างนี้แหละเนี่ย
ไปล้างลูกพัน
ว่าท่านใจยังว่า
มันห้วนไปมันเป็นนั่นไป
มันท่านอีเดียดอยู่ ทำเลย ต้องขั้น
เตรียมสามมือสี่มือคือบ่ใหญ่ยังก็บ่ใหญ่เวลาสีเสียกโอ้ยบ่ทันได้คุณบ่ทันได้โอ้ยมันสิตายหรอเตรียมสี่มือยังบ่ทันได้ถือใจอยู่เมียว่าได้ที่เพิ่นบ่
มาเด็กครับแก้มมาเลย ครับแก้มอันนี้ดีกว่า บอกว่าแม่กับแก้ม มันสมๆ
แกงปลา
เปลี่ยนกันตำเปลี่ยนกันตำ
เขาตอกแตกไหม
งอน
นะมาขาเทียดบัดนี้
เดี๋ยวเราให้เป๊กก่อน
ไปเป็นแกไหม
เอาไปแกะข้าวก่อน
ข้าวเหมือนมือ
ตำเลย
เมื่อใดว่าสิ
เอา
พักบ่ได้พ่อแต่เมื่อใดเมา
นี่เดี๋ยวในเมา
คนหลายอยู่บ่
เดี๋ยวมาซาเดี๋ยวกินเลย
เขาเศร้าเขากินเขาเย็นของยังเบรกว่าเป็นบ่ เนี่ยเป็นสั่ง หนูเมียเกินกูไปใส่แน่เนาะเกินบ่แล้ว ฮะ
เขาเห็นไข่เขาก็ไม่
ไปเปิดแขนน่ะ นี่แล้วเขาว่าลาบเหนียวเอาไปมาดิปึ้งปึ้ง
ครับ ตอนพี่มีบ่วะ
ทับพี่หมอนทับพี่
เพราะว่าแน่นตอนพี่
น้ำมันร้อน
เดี๋ยวตักน้ำให้เมียก่อนนี่ไม่เคยตักน้ำมันกินเลยเชียว
มันตักมันกิน
จ่ายเอามีฝึกการกินเนี่ย
เนี่ยตายว่าเดี๋ยวตาย เนี่ยไม่กินก็ กูไม่
มันยังใกล้ดิจำซุ่มนึงว่าโอ้ย แต่บางยินเสียงเมียจมมามันเป็นเรื่องแปลกเราเลย
เป็นนี่ไว้สอนเป็นวะ
ตักน้ำต้มน้ำซุปลงไปครับ
ก็บอกว่าลังคนเลยหรอก แต่ว่ายินเสียงเมียจมเป็นเรื่องแปลกเลย
ใส่เพียเดียวตำเลยบ่ค่อยๆตำไปบ่
คอยตำหน่อยตำพวก
โอ้เอาลงไปแล้วก็เทขึ้น
มันสุกเนาะ
โอ
โอ้ยนะ
้
เห็ดมันสุกเนาะ
มันถูกกระแทกสากจะลวกไปลวกมา
เริ่มมีเสียงจอบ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 แล้ว
ฮะ
บอกแล้วมันก็เหนียว
สุกแล้ว
เนาะ
มันสุกแล้วเนาะ
ผมเห็นเขาลาบทางลาวอีหลีเขากี้คนบักเขือใส่ไหมกี้พวกกัน
อันนั้นใส่ตัวเนี่ย
อืม
แล้วแต่ใส่
เราก็ต้องกินกับนะ
ส้มเขาเจ้าครับเขาขัวเขาเบาเด้เขาขัวไม่ใส่เด้เขาคัก
อืม อ๋อควร
แต่ว่าตัวใหญ่บ่ดีนะ
แม่นบ่
ก็ต้องไก่ กลางมันใหญ่
เงี้ยอีเยี่ยมเนี่ย
เห็น
กำลังจะ
ออกมากิน
มันเกลียดคักๆมัน
โอ้ยแต่ต่อยกันหยาบไปบักการต่อยฟาดว่าครับมันหลุดที่บ่หลุด
กำลังลุกกำลังลุก
สูงบ่เอาเกี้ยวเนี่ย
มันเอาทานใส่ในวง
เอาอยู่ละ
ตำไปเรื่อยๆโอ้เริ่มเหนียวแล้ว
เอาไปส่งลงในบ้านเนาะ
มึง ซิมแกงปลาแล้วเนี่ย
มันสิบ่มีกินข้าวเนี่ยเนาะตำ
ผมค่ะขอวันใส่เพิ่มหนึ่งขออีกกลุ่มคน
มัน
ก็จะจงไว้รุ่นถูก
มันนี่กินออกมาจากกกนี่
ซื้อมาถุงนึงอยู่ถุงนึงขวด
ยังไม่ยังเครื่องนึงที่ นี่แหละล่ะเฮ็ดน้ำกินสู้ ลูกกินก่อนนี้ก่อน
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกิน
กินมาตามใจดีกว่าลูก
เฮ็ดจังได๋เนาะ เฮ็ดแล้วบ่ต้องกิน
บ่เกินอย่างที่ซุมื้อนี่แม่มัน
กำลังลุก
มีตู้แช่อยู่นี่แม่มันก็ อยากกินหยังบ่มีก็ได้ขี่มาหากินแม่ซุมื้อนี่แม่
สำบาย
ยายนี่ก็สลายให้ก้อนหมูเลยไปมาได้ขายดีของเราอีหลีว่ะ
สำบายกันน่ะสิ
จังกันไก่บนสิถุงละ45 บาท
ผู้เฒ่าเฮ็ดเขาเจ้าสิบ่เอาน้ำร้อนจังซี่
มีหมดทุกอย่าง
เขาเจ้าเสียน้ำอุ่น
น้ำอุ่นหน่วยของมึงอยู่ในคลิปอยู่
บ่มีแน่
สุกแล้ว นี่เฮาเฮ็ดสุกนี่
ลุกเองอัตโนมัติเลย
เออสุกบ่ซั่นน่ะ
เออเป็นสีแล้ว
สุกแล้วนี่
กินทอดผักอันนี้
บาดเอาเลยบาด
อันนี้ก็คนปาก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวตุ๋ยเนาะว่ามันแซ่บกว่าเด้มันเป็นจังได๋ดอกมันนัวๆดีแม่
อันเดียวกับตำดิตำบ่ได้
เขาใส่ปลาแดกพร้อมเลย
น้ำปลาแดกใส่
กินเอาแต่น้ำปลาแดกแหละ แต่ว่าเราคั่นต้มเอาแต่นี่เลย
มันบ่มีนี่
ว่าต้องต้มน้ำปลาแดกให้เรียบร้อยจังมาปล่อยปรุงกันซุมนี่นะ
ปลาแดกสดก็ได้
โอ้ยว่ามันบ่ยังไงผมเคยใส่ปลาแดกสด
ต้องไปเบิ่งในคลิป เบิ่งในยูทูบ
ที่ พอมาตึกปลาได้แต่ปลาสอยอยู่บ้านโคกใสเมื่อจะ ตัวเจ้าตัว วันนี้ มาลาบเนี่ยแซ่บแซ่บมันมาอยู่นี่แท้ๆแต่ปลาตองก็ยังบ่แซ่บอยู่
ปลาลาบปลาซอยแซ่บเลย ลาบกินก็หมด
ได้ลูกโคกเนาะ ลูกโคกมันบ่ได้นั่นเด้
เฮ็ดดูมี
คุณเอ้ยพ่อสิกินล่ะให้พ่อเอา ไปหมอแวดมานำซะเอ้ย
เห็นหุ่นสั่นไปก่อน
มันอยู่ขาผู้ขาปลาเนาะมันนี่
เขาแทงน้ำวะนี่
ใส่จักหน่อยใส่หน่อย
มันก็คือแต่คนตะกี้แหละแต่ตะเกียงที่เขาก็ยังหุงร่องไปใต้ตะเกียงก็คือนี่เฮ้ยไม่ได้
ปาดมาเลย
นอนอีกยังเปิดไฟออกอยู่จ้ะ บ่ปิดเดี๋ยวไฟ บ่เห็นหุ่ง
เอาหลายเยอะไอ้ ใส่ต้มเนาะอันนั้นน่ะ โอ้ย
ดีนะค่ะกิน
ยังมะม่วงยังมะม่วงยัง
เดี๋ยวเกียวพี่ เกียวบอก
ยำย่ายใหญ่
มะขามเอามาแต่เฮือนยายลาก่อน
กูว่าใส่ต้มเลยครับ
มะขามมาน่ะเราไปใส่ในสมข้างกินเอาใส่อยู่เอา
ละละละ
ใส่พริกกับขัวมากไหม
ได้ยังไงล่ะ
พริกกับขัวมากเลย ใช้พริกกับขัว
นี่เด้ นี่เย็นหู
เอาอยู่หั่นแหละ
นี่แหละข้าว ปากมากนี่
ไปเฮ็ดกับเขาวแต่ของอิ่มกับบ่แซ่บเด้จำเป็นได้มื้อ
กับเผ็ดเผ็ดบ่นี่
เขาก็ดีฮะ
จะกินคำ เขาไปสอนขึ้นมันเห็นไหม
เขาไม่ไว้
เขาไม่หรอ
เขาไม่
อ๋อดีเขาไม่
เว้ยแน่ว่าพี่ได้กินได้เขาไม่
สุกแนวสุกแนว
บ่
ไอ้สอนมันก็
เว้าคักข่อยหนึ่งตำรวจมาของเมื่อบ้านเนี่ย
ของเท่าคนเลย
ใส่พริกลงไปตำ
เดี๋ยวมันเขาไม่
อัน ข่อยหนึ่งที่ไว้เขาเมื่อเสียวคนเราอยู่ในบ้าน
อยู่เซ่
โอ้ยเอา ข่อยบ่ยืนลง
เท่าแล้วเว้ย
มันบ่แม่นเฒ่าแล้วมันสิเฒ่าอยู่
เจ้าคนนี้อยู่
เอาแล้วเขาอีก
ไปฮอดบ้านซุ่มไว้เขาว่าบ่ได้เฮ็ดหน้าเขาก็ ยันไปกินน้ำบ่ดอกก็ห่อไปที่สอบตัว เงียบเดี๋ยวเขาเพิ่นมากินเด้อกินเด้ออยู่เขาก็ได้
ใส่หอมลงไปครับ
โอ้โห
เอาละ
ว่ะ เด็กแนว
รู้จะไปหาสิ่งเงินขึ้นเขาเลย
ก่อนว่าไฟเนาะ
โอ้ยเจ้าบ้านเขาเจ้าบ้านเขา
พี่เส
นี่ ไม่อยากขาดสัตว์ตัดชีวิต
หอมกับหัวแล้วที่นี่สุดยอด
เขาเรียนเขาหลาย
สูตรผักเขาเลยมาแล้วบัดนี้
กูตัวเอาไปน้ำปากมันบัด
แซ่บวิ่งอยู่แล้ว
น้ำปลาเกียร์ไปทางไหนพี่ น้ำปลาเกียร์มา
จะใส่เกียร์มาอยู่บ่
เอ้า
เกลือแล้วมันนัว
บ่ใส่บ่ เกียร์มันสินัวเนาะผงชูรสที่ใส่ล่ะ
ออกมาโลดแบบนี้ลงยังอยู่นี่
เห็นคือปล่อยมันเหมือน
บ่แล้วข่อยนึกว่าใส่ผงชูรสเนี่ยมันสินัวไหม
บ่มันบ่มีผงชูรสนี่ใส่เกียร์ก่อน
เกลือครับ
ผมไม่มาบ่
บัวเอามาแม่
น้ำปลามา น้ำปลามาหยดให้
แล้วผมไม่
เหมือนเพชรเมื่อลาบเหนียวเนาะปลาสวยเหมือนเพชรมันกินบักหลายเนาะปลา
เห็นเฮ็ดเฮาเห็นผู้เฮ็ดเฮาก็กล้ากินเด้
ฝีมือแล้ววัน ผมเห็นลาบแล้วเทียนหนึ่งผมเลยจำได้
บ้านลูกไป
งานจ้าหน่อยก็ปลาซอยกับลาบเหนียวแซ่บเลย
ใส่กันเหนียวอยู่
โอ้โห
ปลาใส่อะไรครับ
ยังแซ่บกว่านี่เมื่อไหร่เฮ็ด ว่าเฮ็ดเครื่องโคกเนาะหมูหมดเพชรกินเบิดผู้เดียว
เลยจะสิ บีบเลยน้องเพชรล้างโต๊ะล่ะ ล้างโต๊ะกินไหม
เห็นเลยนะ
เป็นกระเล่นใช่ไหม
ไม่เป็นสิ
เฮ็ดได้กูเสียรายเดือน เฮ็ดโทรศัพท์เสียก็ยังได้เสียรายเดือนนี่ก็อยู่เว้ย
ครับนี่ผักกาดหินนี่
แม่นผักกาดหินกินกับลาบปลานี่
ลาบปลาสุดยอด
โอ้ยผัก
เยอะขึ้น
โคตร
สอนมอยสอน พักจะมาขึ้นเนี่ยนะ
ไปบอกไปผม
เอานี่พักนี่ใส่น้ำหนึ่ง
เอา
ผักเหี่ยวเขาเนี่ยแม่เขา
เหรอแซ่บอี
โรเจอร์มาเห็นจะบังเกิดตอนหอบมีความตรงนี้
เราเคี้ยวเหลืองใส่สองสามหน่วยนะถ่ายรูป
ฝรั่ง ฝรั่งกินอยู่บ่ลาบเหนียว
นี่ก็
ฝรั่งกินอยู่บ่ลาบเหนียว
เขาจะลองเรียกเขาจะบ่กินแตะมาเห็นได้ว่าสังเกตบ้าง
อ๋อ
รีบเลย
เดี๋ยวออกมานะ
ไม่
อย่ามา
ซึ่งมันได้เมียแถวบ้านข่อยมาซอยโจมันก็โพดก็โพดก็มันโอ้ย
ท่าน ไม่รู้อีกท่านได้แล้วอีกเรื่องนี้ตำมึง เดี๋ยวถ่ายไปแล้ว
ตำบักหุ่งความกันเลยนี่ตัว
ปลาหาโตก็ได้หน่อยเนาะ
ว่าตอนใหญ่เนี่ย
ตำนั่น
ไอ้เนี่ย
เอ้ามันก็
มันคือปลาสอยนี่ปลาสอยหลาย
งานเพราะว่าเขากับเอาแต่ขูดแต่เนื้อมันเนาะ
ว่าดึงบ่ออก เอ๋อตำเอาเนี่ยตำ
ได้หรอ
ไหน
ฝึกใส่กำลังดีๆ
อ่ะเหนียวอ่ะ
เอามาก่อนสมนี่โอ้ย
ใช่ไหม ค่าตะผงชูรส
เหนียวเสีย
เอาแก้วน้ำมาไปก็รู้นี่ก็ได้อี
โคกไป
วันนี้มาเดี๋ยวน้ำ
ค่าตะผงชูรส
ผมสลบเดี๋ยวมาไหม
บ่ต้องใส่หรอก
อ้าวบ่ใส่บ่
บ่ต้องใส่หรอก
เอาไว้เลยไอ้เราอยู่นี่
ว่าบ่ใส่ยังไงบ่
กินเลยเขา
ไม่ต้องใส่กระแซบหรอ
เสีย
เดี๋ยวมากันแม่นแม่นอยู่ได้ที่ว่าเขาบ่เว้า จำกันกับพี่วุฒิแม่อันพ่อกศนเก่า
ฮะ
ต้มไก่ว่าใส่ผงชูรสไว้ก็ นี่เขาใส่มันหวานอยู่แล้ว
ซิมกัน ซิมกันซิมกัน
โอ้ย
จางให้เข้ม
ฮัลโหล
เดี๋ยวน่ะแม่นแม่นไม่บ่ต้องเนาะ
จางให้เข้ม
จาง
จางใส่เกียร์เออใส่เกียร์ น้ำปลา
น้ำเมื่อไหร่เลย
บ่จางนี่
มัน
อย่างน้ำไหลนี่ระวังเด้อ
จะของไปใส่น้ำปลาแดกคือกัน
ใสค่ะกูได้เต็มตา
พวกชูรสคือเกียร์นั่น
ของสดนี่
อย่าใส่หลายได้ใส่อีกนิดนึง
ผงชูรสบ่
เหยียบสองอัน
เกลือนี่แหละ
น้ำน้อยๆอันเนี้ย
บางทีรถใส่หลายก็บ่เห็นบ่ว่าเป็นหยังดอกเด้
ว่า เป็นยังมันว่าใส่หลายๆ
แต่ว่าถ้าเกลือนี่ มันว่าเนี่ย
มันใส่หลายๆส
093 93 920 น้ำ พระเจ้าซอยพระเจ้าซอยบ่ได้หรอก
ประกันประกัน ขาวๆมันบ่
มันต้องกูน้ำปลาแดกต่างหากก็ใส่
ไม่เป็นอย่าง
ถูก
หัวหยอดก็ได้
ฮัลโหล
บ่เดี๋ยวนี่กิน
น้ำปลาแดกมันหอม
ใช่
โอ้ยแซ่บเลย
ฮะ
ต้มเขากับสุกแล้ว
มาครับ ผมไปมานะครับแก้วไว้ครับ
อ๋อผงชูรสมันใส่ทำอยู่แล้วบ่
ฮัลโหล เอาอยู่ป่ะค่ะ
ได้ ใส่เบิดเลย
บอแมนมันค่ะโทษอีกหรือเปล่าค่ะ ค่ะ
เหนียวบ่เหนียวมือนี่
ว้าโทรมาจองโต๊ะรับมนุษย์น้ำข่อยนะข่อยเปิดร้านอาหารได้ยัง
ผู้ใด
ไม่คือบอกรถเอาแต่บัตรมาสิผมมาได้คือว่า
ผมจะจองโต๊ะรับมนุษย์ไหมครับ
รับยังก่อน
รับเรียกนู่นเลย
จองโต๊ะรับมนุษย์
มันนุ่นลามันนุ่น
โอ้
อยู่ใส่ละ
โทรมาทางไหน
แต่เบิ่งจนว่าจะเหนียวเลย
จองโต๊ะไหมครับโทรมา3-4 เทื่อบุญดิมาเก็บแรกแล้วมั้ง
เอามันหลงเด้มันหลงเด้
เทหรอวะครับเนี่ย
กลับรถไปที่จะได้เป็นน้ำ
เฮ้ย
เทแล้ว
ซ้ำกันกับเสื่อนสร้างสอนมากินข้าว
โอ้
โอ้
อยู่อันนั้น
เว้าแล้วเว้าอีกพูดตกคุณ
อันนั้นส่วนอยู่ดิพักส่วนอยู่
บ่ติด บ่ออกจากสากเลย
อยู่ดอน
ตำรวจเนี่ยมันจะมาขึ้นนี่
เอาของเขามาตัวเอา
เอาวันที่ 13กับมื้อนี้ 3มื้อนี้มื้อ
โอ้ย
ว่าออกเลยวะ
สุดท้าย มางานทุ่งเนี่ย
เอาไปเอาไป
บอกกันตรงสีเมือง
มาล่างอยู่เหนียว
เต้นจนเมื่อยหมด
มาหวานเปื่อ
จะบอกแล้วแก้วอย่างนั้นแก้วอย่างนี้
ใช่เราไม่ใช่เลย
วางไว้เลยครับ ถุงละ
แต่อะไรจะแก้วอะไร
อย่าไปถิ่มใส่ไฟนั่นนี่
ยัง
ตาก
ยัง
ตากเอาไว้มาด้วยตากให้ไหม
ไปบ่ได้เด้อมันเพียงนี้เดียวนึง
ประเทศงานประมาณ500
คุณเหนียวให้อีกวัน
ตุยตุย
แซ่บคักเจ้ กับเขาตัวอันสากมันน้ำโคกมัน
น้ำตกเลย มันก็เหมือนกัน มันบ่ได้ใส่น้ำปลาแดกหน่อย
เป็นว่าจะได้
โอ้ยกินเฮ็ดทุกเบิดมื้อเย็น มาเต้นหันว่า
มันไม่ก็ว่ากินเห็นมาเลยนะ
คัดปลาเขาบ่
ไปกินให้แกให้ไป
มันบ่ออกเอาข้ามเขา
เดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บ
ไปส่งเซเว่นคนละสาขาต้องไปส่งอยู่ขมวด